ผมชื่อเด็กชายกิตภัทร ตนสมัคร อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 อยู่โรงเรียนวัดพรหมโลก อยู่อำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายเสียกรกัจชิน ชื่อเล่นชื่อนายครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 อยู่โรงเรียนวัดพรหมโลกครับ อยู่เขตอำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
วันนี้ผมจะมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง คือผมได้เล่นเกม Free Fire กับนายคิม ทีนี้นายคิมได้ด่าผม ผมก็ด่ากันไป ด่ากันมา และทีนี้ป้าของนายคิมได้ยิน ทีนี้ป้าของนายคิมได้โทรมาหาผมว่า ถ้ายังทำลูกเขาอีก จะโดนตบถึงโรงเรียนเลย
พอวันที่ 5 เขามากวักมือผมครับ ผมก็วิ่งตัดสนามไป แล้วเขาก็ถามว่ามีกล้องไหม ผมก็บอกว่ามีครับ พอเสร็จเขาก็เดินไปไหนก็ไม่รู้ครับ ผมก็เล่าเหตุการณ์ให้นายกิจฟังที่เป็นเพื่อนของผมฟังครับ พอเสร็จผมกับนายกิจก็ขึ้นไปเข้าเรียนครับ
พอขึ้นเข้าเรียนเสร็จใช่ไหมครับ ผมก็ปวดปัสสาวะ และทีนี้ผมก็ขอครูลงมาเข้าห้องน้ำ ทีนี้ผมได้เห็นเขาเดินกวักมือผมให้ไปที่เขา ทีนี้เขาก็ตบผมเลยครับ และทีนี้พอหนูเสร็จ เขาตบผมเสร็จใช่ไหมครับ พอตบผมเสร็จ ทีนี้เขาขู่ผมว่า ถ้ายังทำลูกเขาอีก จะโดนหนักกว่านี้ครับ
และผมก็กลัวมากเลยครับ ผมไม่อยากไปโรงเรียน ผมอยากให้สื่อช่วยผมด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ คือบาดแผลที่น้องได้โดนตบ แต่ก่อนคือมันจะบวมมาก แต่ตอนนี้คือมันอาทิตย์กว่าแล้วอะค่ะ ก็เหลือแค่บาดแผลตรงนี้ นี่ค่ะ ที่เป็นแผลที่แหกนิด นี่นิดหน่อย ตรงนี้เลยค่ะ แต่ก่อนคือตรงนี้บวมหมดเลย แต่ตอนนี้คือมันอาทิตย์กว่าๆแล้วอะค่ะ มันก็แค่เหลือแค่แผลตรงนี้ของน้องเขาค่ะ